ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาดูวิธีการใส่เอวยางยืดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นกางเกงแบบตัดใหม่เลยนะคะ เทคนิคที่อันจะสอนก็คืออันนะคะจะสอนวิธีการใส่ยางตัวนี้เข้าไปในขอบเอวใหม่เลย คือจากของเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นตรงขอบเอวนะคะ แยกแล้วก็ตรงตัวกางเกงค่ะแยกถูกแยกออกจากกันนะคะ ยังไม่ได้ใส่ยางเลย เดี๋ยวจะสอนวิธีการใส่ขอบเอวแล้วก็ใส่ยางไปพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะตัดกางเกงใส่เองนะคะ วิธีการนี้ไปปรับใช้ได้เนาะโอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นกางเกงตัดเนาะอันนะคะได้แยกขอบเอวกับตัวกางเกงค่ะคนละชิ้นกันนะคะนี่คือตัวกางเกงนะคะ แล้วก็นี่คือขอบเอวค่ะ ที่เราจะใส่ยางนะคะเข้าไป นี่นะคลิปนี้เนี่ยอันค่ะจะสอนวิธีการใส่ยางนะคะ ว่าเราจะใส่ยางได้ยังไงกับขอบเอวแยกแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ง่ายมากๆเลยอันดับแรกนะคะ ก็ตัดยางก่อนแล้วก็เย็บยางนะคะให้เป็นวงกลมแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเอายางนะคะ วางเข้าไปตรงกลางค่ะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ พับทบลงมาค่ะ แบบนี้เลย ขอบตรงนี้ค่ะจะเท่ากันนะคะ ริมผ้าตรงนี้จะเท่ากัน แล้วก็ยางค่ะจะขึ้นมาบนสุด ตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็เดินเส้นเย็บคือ เราจะใช้เป็นตีนผี เย็บซิปนะคะ เป็นตีนผีขาเดียวอะค่ะ เพื่อที่จะได้ตอนที่เย็บอะค่ะ จะได้ลงร่องตรงนี้พอดีเลยนะคะ อันนี้คือเป็นขอบยางใช่ไหมคะ แล้วก็ตีนผีอะค่ะจะลงตรงนี้พอดี มันจะเดินง่ายนะคะ เดินเส้นง่าย อ่ะโอเค มาดูกัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้แบบนี้นะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเย็บอันนี้นะคะ ประกบกันกับตัวนี้ วิธีการค่ะก็คือ ให้ดูก่อนนะคะว่าอันไหนคือกลางหน้ากลางหลัง อย่างตัวนี้คือกลางหลังนะคะ อันนี้คือกลางหน้า จากนั้นเดี๋ยวเราค่ะก็จะเดินเส้นเย็บนะคะ ประกบกัน ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวก็จะไปโพ้งริมค่ะ โดยรอบนะคะของขอบเอวตรงเนี้ย นี่ค่ะ ไปโพ้งริมกันก่อน มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเย็บกดนะคะ โดยรอบค่ะของยางเพื่อไม่ให้มันพลิกไปพลิกมานะคะ แต่ก่อนที่จะไปเดินเส้นเย็บกดอะค่ะ ก็กัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ เฉลี่ยยางค่ะ โดยรอบดึงแบบนี้นะคะ เพราะว่ายางเนี่ยค่ะ มันก็อารมณ์เหมือนยางสอดนะคะ ที่สอดเข้าไป นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเฉลี่ยก่อนค่ะ ให้โดยรอบเนี่ยเท่าๆกันนะ แล้วก็จากนั้นเดินเส้นเย็บกดค่ะ ปรับฝีเข็มเป็นหมายเลข5นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้เลย ก็เป็นกางเกงเอวยางยืดนะคะ เอาไปปรับใช้กันได้นะคะ เวลาที่เราจะ เย็บกางเกงใส่เองอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายนะคะสำหรับการใส่ยาง โอเคค่ะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ